วาสนาเฮ็ดหยังดอก ทุจ้ากันทุจ้ากัน ทุจ้ากันลูกละ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องป้าจ่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เพื่อนมื้อนี้บ่ได้อยู่นาเด้อป้าลุงเอ้ย เฮ้ยเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้ กินข้าวหากันแล้วพี่น้องเนาะ ช่วยหนังเพิ่น ผมเปียกแต่ยอด ว้าย อ่ะตกดูละ อุ้ยอุ้ย อ่ะตั้งไข่ด้วยตั้งไข่ด้วยเด้ออ่ะตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่ด้วยตั้งไข่ด้วยอ่ะยังตะ ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยเด้อ หายังหายัง บ่มีหยังเลย บ่มีหยังเลย กูอยากยืนเลยเด้อ เฮ็ดยังน่ะสิยืนบ่ลูกสิย่างจะบ่ ย่างจะบ่อ่ะอ่ะยืนอยู่ยืนอยู่ อ่ะยืนอยู่ อ่ะย่างจะลูกย่างจะลูก อ่ะตั้งไข่เด้อ ตุย พวกคิ้วเปียก คิ้วเลยที่คิ้ว เบิ่งเบิ่งแม่ปั๊ม ตุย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าย หนีบมือนะ ฮะไอตูนยัง กล่องเป่ากล่องนมหมดแล้ว นมหมดแล้วพอบุญก็ยังบ่มาอยู่อันนี้ พอบุญก็ยังบ่มานมก็เบิดแล้วห้องบอกพ่อดูพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยจ้ะนมเบิดอะไรยังบ่มาอยู่บ่ บัง ตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อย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 ตึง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  มาพี่ลูกมาพี่มาพี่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  ไปใช้น่ะตกนะล่มนะระวังล่มเด้อ ระวังล่มระวังหัวปอกเด้อ ช่องหาไผลูก ช่องหาไผน่ะ นภาก็ยังบ่มา ไอทิดก็ยังบ่ทันนำมา ตุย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 ไปใช้นะไปใช้นะ ฮะ ช่องหายตูนบ่ ตูนตูนตูน โอ้นี่ โอ้โอ้ โอ้มาเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ มาเร็ว มาเร็วไอโอมาเร็ว บังหัวปอกนะลูกเด้อ ระวังหัวปอกเด้อ อุ้ยยืนบ่นะ ยืนบ่นะ บังตกตุยเด้อ พูดนะพูดนะนั่น ห้องมันใต้ห้องไปโอ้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  มาฮะ โอ้จ้ะ เมื่อยบ่ฮ้อนบ่จ้ะ เมบน้ำไปจ้ะ เหงื่อออก เปียกแต่ยอดผม เอามา หายเปล่า หายโอ้นะ มันบุกินนักลูกหมักแตงฮะมันบุกินหมาฮะ หมามันบุกินหมักแตงมันกินแต่เขาลูกล่ะ มาจ่อยคือมาจ่อย โอ้โอ้ มันบุกินมันลูกว่า แม่เอาเนี่ยมาให้มันก่อนเด้อ เอามาได้ได้ได้ แม่ให้ไอโอก่อนเด้อ มาว่าอ่ะ ให้โอไป ให้โอไปลูกไป ให้โอไป นี่นี่ให้โอนี่ให้โอนี่ให้โอนี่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  เบิ่งแม่บีให้มา ฮัน โอกินแล้ว ป้อนโอไปลูกไป ป้อนโอไป ให้โอกินน้ำไป มีแนวเกลือไอโอใช่ไหม เอาได้ให้โออ่ะ เอาให้ลูกมาให้มาลูก โอ้โอ้ อ่า ให้โอไปลูก วางมันนี่วางมันนี่วางมัน วางมันดู นี่ละวางมัน แม่จับไป แอน หมามันหูอย่างเนาะ อืม ลูกกินเลย กินเลยจำอยากอ่ะ อ่ะ เอาตัวนี้หน่อย อยากกินน้ำหลาบ่ อยากเกลือจะย่างมันบ่ ฮะ จะย่างมาลูกบ่ หืม ไปบัดนี้ ให้ตูนแน่ดอก ตูนตูน ตูนตูน มีแต่โอ ตูนทางไหนตูนน่ะ ตูนได้ตูน ให้อีหล่าสิเกลือมันอยู่บ่หรืออีหล่าสิกิน หืม พอแล้วโอ้พอแล้ว พอแล้ว กินลูกกินกินด้วยฉันลูกอยากอะ กิน อีหล่ายังให้มาบ่ มีว่างไว้นี่ ว่างว่างไว้นี่ ว่างไว้นี่ อีหล่าย่านบ่ ก็ก็ ยิกแม่ อืมหายไผหายไผปลาลุงบ่ อืม ร้อยเลยไผสิเออลูกละ มาแม่ขอหน่อยแม่ขอหน่อย แม่ขอหน่อยมา มาไว้ แม่จ่อยขอแน่บอกเกลือกะยาลูกบอกเกลือกะยาพอแล้วพอแล้ว นั่งลงนั่งลง พอแล้วกินรสเจ้านะกินรส มา ได้บ่ หืม นี่เอามักแตงนี่ลูกอ่ะนี่แตงกันอ่ะ ให้ลูกถ่ายกินน้ำตัว บ่แล้วมันลุกมาบดินก็ยำมันไงมันคู่ไปเลยค่ะ อ้าวมักแตงเนี่ย นี่จกกินในมันนี่ จกกินรสในค่ะ มาแม่จ่อยกัดให้มา จ่อยกัดให้เด้อ ทองมือให้ทองมือมานะ อ่ะ กินในมันนี่เออ นี่จกไป มาบุกินลูกหมักแตงนะมาบุกิน มันต้องให้มันเด้อมันบุกินดอกเฮ้อมันบุกิน ไอโอบุกินดอกหมักแตงนะ ไม่แม่พี่กินไหม ไม่ไม่จ่อยเพิ่นมาลงมา ไว้ ไม่ไม่จ่อยมากแตงนะมา อ่ะ เบิ่งนั่งบางกล้องไม่จ่อยระบาดนี้เอ้า มาพี่มาพี่ให้มันไปรอดมานะให้มันไปนอนนะลูก อย่ามาพี่ไว้ วาสนะ อ่ะ แซ่บบ่หมึกแตง แซ่บบ่ ห่อนอีเนาะเบิ่งเบิ่งแม่หันพัดลมให้ เธอแตะเธอแตง ห่อนแห้งมันบ่ ห่อนแห้งบ่ ห่อนแห้งบ่ ได้ไหมหันพัดลมให้นั่งใกล้พัดลมถูกไหม ไหม ไหม เฮ็ดยังนะ ฮะ อุ้ยว้าย กินบ่น้ำบ่ อ่ะกินน้ำเนี่ย น้ำน้ำอีหล่าเนี่ย วางไว้ก่อนเนี่ยหมักแตงกะ วางไว้ก่อนกินน้ำนะ วางแตงไว้ก่อนลูก มักดิ้นพี่น้องมักอม ก็บ่ได้กินพอมื้อมื้นหรอก เบิ่งอ่ะ ในเก็บในเข้าปาก <laughs> นี่นี่นะในนี่ยังลายเนี่ยลูกนี่นี่ เออกินได้กินได้ พี่มันติดอยู่พี่ ให้ป้อนแม่บ่ มา นี่นี่นะนี่นะติดนี่นะลูก ขยะนะมาพี่มาพี่แม่สิทิม มันคือขยะ นะแม่ทิมเด้อ แม่ทิมยะเด้อลูกเด้อ หาใครดู หืม เฮ้อ อู้เฮ็ดขี้ไล่แฮะ อืม พอได้แต่นั่งย่อซำนี้พี่น้องอะเนาะตั้งไข่ยังบ่ได้ จะมีแนวจับน่ะย่างได้อยู่ วาสนา เฮ็ดหยังดอกน่ะ เอามาน้ำนี่ดอก เป็นกินน้ำลูกพี่น้อง เบิ่งล่มนะฮะลูก วาสนา มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ โอ้ยตามแม่ตุ้ยโดดนี่ตามแม่ตุ้ยโดดนี่ โอเคนะพ่อพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยกับน้องวาสนาตลอดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเมียนเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีทุจ้าลูกละทุทุทุงามๆทุขึ้นสูงๆลูก ทุ โอเคทุโอเค